ม็อบ <Mob. S 2> นะก็เป็นม็อบร่บรรทุกป,ประกาศหยุดงานอย่างเป็นทางการเพื่อทําการประท้วงตะบานให้ลดราคาน้ํามันเหลือ25บาทราคาน้ํามันลดได้ไหมลดได้นะครับแต่มากไหมก็ไม่มากเพราะว่าหลายเงินส่วนนี้ก็จะใช้เป็นภาษีที่สําคัญก็คือว่าปั๊มต่างๆนะในประเทศไทยมีการหัวกันถึงแม้ว่าจะเป็นการเปิดเสรีไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นบางจากไม่ว่าจะเป็นบอตทนะครับไม่ว่าจะเป็นคาลเทคนะครับเชลตอนนี้ก็มีปัม๊ม แล้วก็กําหนดราคาในทิศทางเดียวกันไม่ได้เป็นการแข่งขันทางการตลาดซึ่งหวังว่าจะทําให้ราคาน้ํามันนั้นถูกลงกลับกลายว่าเป็นการหัวกันพอมีการหัวกันสิ่งที่ตามมาราคาน้ํามันแพงก็แพงด้วยกันถูกก็ถูกด้วยกัน สวัสดีครับมวาพบกับผมเทิดศักดิ์ชีพกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง u t u b e นะครับรับชมจากนอกในประเทศวันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจเป็นประเด็นเรื่องราวนะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของการต่างประเทศทางสถานการณ์โควิด -19 นะครับและเรื่องของราคาน้ํามันที่กําลังพุ่งสูงขึ้น เริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์ราคาน้ำมันปรับสูงขึ้นตั้งแต่ปี2014นะครับหุ้นสหรัฐอเมริกานะครับปิดบวกทองคำก็ลงราคาน้ำมันขยับขึ้นแต่ระดับสูงฮะตั้งแต่ปี2014เป็นต้นมานะครับได้แรงหนุนจากความคาดหมายอุปสงค์ความแข็งแกร่งในสหรัฐอเมริกาส่วนวอรซีดปิดบวกฮะตามรายงานประกอบการของบริษัทจดทะเบียนความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นชุดราคา ทองนั้นลดลงนะครับในขณะที่ยูเครนก็ปรากฏว่าเข้าขั้นวิกฤตไม่พบรัสเซียไม่แพ้รัสเซียนะครับยอดผู้ติดเชือ้อโควิด -19 รายวันทุบสถิติสูงเป็นอันดับ2ของประเทศจำนวนผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 ในรัสเซียทุบสถิติอีกครั้งท่ามกลางการแพร่ระบาดโควิด1 i n e ดาวรอก ล่าสุดที่บีบให้เกรมดินต้องออกคําสั่งให้ชาวรัสเซียส่วนใหญ่หยุดงานตั้งแต่ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาจนถึงขณะน,นี้อัตราการแพร่ระบาดและการฉีดวัคซีนซบเซานะรทางเว็บไซต์ทางไวรัสการแพร่ระบาดอย่างรวเดเร็วในยุโรปตะวันออกอยูเครนบังเกเรียนะรตามรายงานของผู้เสียชีวิตสูงสุดเป็นประวัติการ การฉีดวัคซีนปรากฏว่าช่วงนี้ในรัสเซียน้อยลงในขณะที่องค์การอนามัยโลกนะครับชี้การระบาดใหญ่ยังห่างไกลจากจุดจบนะครับเรียกร้องนะครับวิจัยวัคซีนรุ่นใหม่ควบคุมโควิด -19 ในระยะยาววิกฤตโควิด -19 ยังอยู่ห่างไกลจุดจบนะครับความเห็นของคณะกรรมการฉุกเฉินขององค์การอนามัยโลกนะครับที่พร้อมเรียกร้องให้การดําเนินการวิจัยวัคซีนนะครับรุ่นใหม่ สำหรับการควบคุมการแพร่ระบาดในระยะยาวที่ประชุมซึ่งมีสมาชิก19ท่านจัดขึ้นในวันที่3ทุกๆวันทุกๆ3เดือนเพื่อพูดคุยหาหรือเกี่ยวกับโรคระบาดใหญ่และคำแนะนำต่างๆซึ่งสรุปก็ยังอีกไกลอีกยาวไกลในขณะที่หนุ่มจวกมีการลุมจวกหนุ่มนะครโพสคลิปประจานสาวคู่เดทหลังฝ่ายหญิงนับเหรียญช่วยค่าอาหารนะครับปรากฏว่ากระแสตีกลับ สื่อมวลชนอังกฤษนะครับรายงานว่าชายคนหนึ่งโพสต์คลิปวิดีโอประจานคู่เดทที่กรณีที่เธอใช้เหรียญเงินเหรียญช่วยแชร์ค่าอาหารแต่กระแสะตีกับถูกสังคมออนไลน์ฉีกเป็นชิ้นๆบางส่วนว่าประนามว่าไม่มีความเป็นสุภาพบุรุษเลยเดรสปิมเดรสันในรายงานว้แอนนี่ดูอาเตนะครับโพสต์บนทิกตอกว่าเขาเจอผู้หญิงรายหนึ่งนะฮะบ,บนสื่อสังคมออนไลน์พวกเขานัดพบกันออกเดทครั้งแรกที่สนาม ซอ้ซอมกอฟนะครับจากนั้นก็เดียด้วยกันณนะร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับไม่กี่วันต่อมาเมื่อทานอาหารคําแล้วเสร็จนะฝ่ายผู้หญิงก็ควักกระเป๋าสตางออกมาใช้เงินเหรียญน,นะจ่ายในส่วนของเธอตัวนี้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาบันทึกเอาไว้แล้วก็พร้อมทำแพร้อมทาหน้าที่แบบไม่ไหวจะทนนะครับดู ถูกเธอพร้อมอประจานลงสื่อสังคมออนไลน์เป็นคลิปวิดีโอท่านสุดท้ายก็โดนตรีกลับนะว่าไม่เป็นสุภาพบุรุษเสียเลยสหรัฐอเมริกามีการถอนใบอนุญาตใช้หน้าเทเลคอมนะครต้องหยุดกิจการใน60บันอ้างกระทบกระเทือนความมั่นคงนกะครคณะกรรมการกำกับกิจการสื่อสารของสหรัฐอเมริกาลงมติให้เพิกถอนใบอนุญาตประกอบกิจการในสหรัฐอเมริกาของบริษัทเครือข่ายไชยน่า เ e เลคอมนะครับโดยอ้างผลกระทบเรื่องของ,ของความมั่นคงนะครับคำสั่งดังกล่าวส่งผลท,ทำให้ช h น n ้าเทเลคอมอเมริกานะครับต้องยุติการให้บริการในสหรัฐอเมริกาเป็นเวลา60วันในขณะที่เหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจคือประธานาธิบดีโจไบเดนลงนามนะครับเลิกมาตรการกักตัวนะครับอนุญาตผู้โดยสาร ต่างประเทศฉีดวัคซีนโควิด1 9ทีแล้วนะครับบินเข้าประเทศอย่างเสรีหวังจะทำการกระตุ้นเศรษฐกิจสืนอข่าวรอยเตอร์รายงานว่าทำเนียบขาวถแถลงผู้นำสหรัฐอเมริกาโจไบเดนได้ลงนามให้สั่งบังคับใช้กฎหมายนะคับผู้โดยสารต่างชาติส่วนใหญ่ที่เดินทางเข้าไปยังสนามบินพรมแดนสหรัฐอเมริกาต้องฉีดวัคซีนโควิด -19 ครบโดด พร้อมยกเลิกมาตรการจำกัดการเดินทางอย่างเข้มงวดจากจีนอินเดียวรวมถึงประเทศใหญ่นะครับจากส่วนของยุโรปที่มีผลบังคับใช้ตั้งแต่8พฤศจิกาย,ยนนะล่ับรอยเตอร์รายงานว่ามาตรการพิเศษจำกัดเส้นทางการเดินทางของสหรัฐที่เริ่มต้นมาคับใช้มาตั้งแต่ปี2020เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดโควิด -19 พบว่ากรณีนี้ห้ามผู้โดยสารส่วนใหญ่ที่ไม่ใช่พลเรือนสหรัฐอเมริกา ซึ่งภายใน14วันต้องก่อนหน้าเคยเดินทางไปอังกฤษและสมาชิกชาติสมาชิกเซงเกน26ชาตินะในยุโรปรวมทั้งไอซ์แลนด์อินเดียจีนแอฟริกาใตา้อิร่านและก็บราซิลนะครับรสรุปก็คือว่าไปเข้าสหารัฐอเมริกาไม่ต้องมีการกัโกโรคก็คงจะเริ่มต้นในทันที ยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในอังกฤษปรากฏว่ายังพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ263คนสูงสุดตั้งแต่เดือนมีนาคมนะครับจำนวนผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 ในสหราชอาณาจักรสูงสุดนับตั้งแต่ต้นเดือนมีนาคมไปต้นมาขณะเดียวกันที่ปรึกษาระดับสูงของสหรัฐยอมรับว่ามีการพูดคุยเกี่ยวกับแผน4การไปบ้างแล้วในกรณีที่สถานการณ์การแพร่ระบาดเลวร้ายลงกว่านี้นะครับ รัฐบาลสหราชอาณาจาักรผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 เพิ่มขึ้นเป็น2 6 3รายสูงสุดนะครับตั้งแต่เดือน,ม,นมีนาคมที่ผ่านมาซึ่งเป็นช่วงการแพร่ระบาดรอบที่2นะครับมีผู้เสียชีวิต315รายตัวเลขดังกล่าวส่งผลทำให้นับตั้งแต่โรคระบาดใหญ่เริ่มต้นบั้งแต่ปีที่แล้วยอดผู้เสียชีวิตสะสมของสหราชาอาณาจักร เพิ่มขึ้น139,834รายจากผู้ติดเชื้อสะสม8,850,000ล้านรายนะครับซึ่งสรุปแล้วก็แสนกว่าหลายพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในขณะที่ออสเตรเลียก็มีการไฟเขียวพลเรือนที่มีการฉีดวัคซีนโควิด1 9แล้วครบเดินทางไปต่างประเทศแต่ไม่ต้องขออนุญาตหลังหนึ่1พฤศจิกาย,ยนเป็นต้นไปรัฐบาลออสเตรเลียนะครับเตรียมคลายกฎ ในให้กับพลเมืองที่ฉีดวัคซีนโควิด -19 ครบโดสเดินทางไปต่างประเทศได้โดยไม่ต้องขออนุญ,ญาตในกรณีพิเศษตั้งแต่วันที่1พฤศจิกาย,ยนเป็นต้นไปและมีแผนที่จะเปิดรับแรงงานทักษะสูงและกลุ่มนักศึกษาต่างชาติในต่างชาตนะิในช่วงปลายปีนี้นับเป็นเวลา18เดือนแล้วที่ออสเตรเลียมไม่สามารถรเดินทางไปต่างประเทศได้อย่างอิสระส่วนผู้ที่มีถิ่นพำนักฉีดวัคซีนครบแล้วนะครับแต่อาศัยในต่างแดนก็ไม่สามารถ กลับไปยังแดนจิงโจ้เนื่องจากรัฐบาลมีมาตรการจำกัดผู้เดินทางเข้าสกัดการแพร่ระบาดโควิด -19 n e นะครับอีเอกเหตุการณ์ที่น่าสนใจฮะปรากฏว่าหนุ่มอินเดียขออภัยฮะตำรวจอิตาลีช่วยจับหนุ่มฮะจับเข้าคุกเหตุอยู่บ้านกับเมียนั้นทนไม่ไหวตำรวจอิตาลีนะครับจับกลุ่มชาวแอลเบเรียเอลเบเนียนะครับซึ่งกระทำความผิดเกี่ยวกับคดียาเสพติด โดยชายคนดังกล่าวละเมิดคําสั่งกักบ,บริเวณในบ้านและได้เดินไปขอให้เจ้าที่ช่วยจับตนเองเข้าคุกเหตุทนใช้ชีวิตอยู่กับเมียไปต่อไม่ไหวชายวัย30ปีฮะซึ่งอาศัยอยู่ในเมืองกีโดเนียมอันเดเชเดโอนะครับนอกเมืองกรุงโรมบอกกับเจ้าที่ว่าไม่สามารถทนอยู่กับเมียที่บังคับให้อยู่กับภรรยาต่อไปได้อีก เขาบอกว่าสถานการณ์มันสุดทนแล้วจริงๆก็เลยเลือกที่จะหนีและมาพบตำรวจนะครับเพื่อขอรับโทษนะครับซึ่งปรากฏว่าซึ่งเป็นกองกำลังทหารสรารวัตรประจำท้องที่ระบุฮะรอยเอกซานเซสโกนะครับสรารวัตรทหารประจำเมืองทิโวลีนะครับบอกกับผู้สื่อข่าวเอพว่าชายคนนี้ถูกกักบ,บริเวณในบ้านฐาน ก็คดียาเสพติดมานานหลายเดือนแล้วนะครับและยังเหลือเวลารับโทษอีก2-3ปีเขาต้องอยู่แต่ในบ้านกับภรรยาและครอบครัวซึ่งเขาบอกว่าเขาทนไม่ได้แล้วชีวิตในบ้านเหมือนนรกทั้งเป็นขอให้เขาไปอยู่ในคุกดีกว่านะครับเจ้าที่จําเป็นจะต้องจับชายคนนี้เนื่องจากละเมิดคําสั่งการกักโรคนะครับและสุดท้ายศาลสูุดได้มีคําสั่งย้ายเขาไปอยู่ใน เ,เรื่อนจำสมความตั้งใจเป็นเรื่องแปลกๆเมียน,นี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน,นในขณะที่หน่วยข่าวกรองของหน่วยข่าวกรองก็มีการเตือนนะครับว่าไอซิสในอัฟกานิสถานอาจจะทําการโจมตีสหรัฐภายใน6เดือนประชาคมข่าวกรองของสหรัฐอเมริกาออกมาเตือนว่ากลุ่มติดอาวุธอิสลาม,มิสตนะครับคราซานนะครับซึ่งเป็นสาขาของไอซิสในอัฟกา,านิสถาน มีศักยภาพเพียงพอที่จะลงมือโจมตีสหรัฐอเมริกาได้อย่างเร็วที่สุดภายใน6เดือนและชื่อว่ามีเจตนาที่จะทําเช่นนั้นผู้ช่วยรัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐอเมริกาเผยนโยบายแจ้งการประเมินหน่วยข่าวกรองให้สภาคองเกรสกรับทราบวันนี้นซึ่งถือว่าเป็นสัญญาณเตือนล่าสุดว่าอัฟกานิสถานยังคงเป็นภัยความมั่นคงของสหรัฐแม้ว่าประธานาธิบ,บ,บดีโจไบเดนจะนากองกําลังถอนตัวออกจาก สงครามที่ยืดเยื้อมาถึง20ปีเมื่อเดือนสิงหาคมก็ตามซึ่งที่ผ่านมากลุ่มไอซีเอสก็ได้รับการสนับสดุนจากฝั่งของสหรัฐอเมริกานะครับการไปทําแบบนี้ก็จะส่งผลทําให้สหรัฐม,รมีความชอบธรรมที่จะเข้าจมทานโจมตีอัฟกานิสถานอีกรอบหนึ่งโดยเฉพาะเรื่องของสงครามทางการค้าโซเชียลก็ลุมสัพ์เลยนะครับนางแบบไอดอลโพสท่าเซ็กซี่ถ่ายรูปข้างลงศพของพ่อของตัวเอง น,นางแบบหุ่นดีรายหนึ่งถูกประนามบนสื่อสังคมออนไลน์หลังเธอแชร์ภาพถ่ายที่เธอโพสท่าเซ็กซี่อยู่บริเวณด้านข้างโลงศพของผู้เป็นพ่อหลายคนแสดงความคิดเห็นตำหนิด้วยเท่าคำรุนแรงนะครับจากไมอามีรัฐฟลอริดาดาวดังติกตอกในแฟชั่นแต่งกายเดินทางท่องเที่ยวโพสท่าอวดโฉม ในชุดว่ายน้ำแล้วก็แล้วชื่อเสียงความนิยมของเธอดำดิ่งสูด้าลบทันทีนะครับหลังจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเธอใช้อินสตาแกรแจ้งข่าวว่าบิดาเธอนั้นเสียชีวิตไปแล้วว่าเธอไปถ่ายรูปข้างหลงนะครับและบอกว่านี่คือภาพถ่ายนะครับงานศพแน่หรือนะครับผู้ใช้อินเทอร์เน็ตรายหนึ่งถามว่าส่วนนี้ใช้คำพูดที่ดุนแหล่นะอีกเยอะเลยสำหรับการไปถ่าย หน้าศพของเธอเบื้องต้นชาวเน็ตยังไม่ได้มาแสดงเบื้องต้นเน็ตไอดอลรายนี้ยังไม่ได้มาแสดงท่าทีใดๆนะครับต่อปฏิกิริยาตอบสนองที่เดือดดาลของผู้ใช้สื่อสังคมออนไลน์นิวยอร์กโพสต์รายงานแบบนี้ในเชิงงานวิเห์นะครับเราคงเห็นว่าตอนนี้กนละุ่มม็อบก็มีการขึ้นไหวนะครับเรื่องของราคาน้ำมันนะครับก็มีการแถลงการประกาศหยุดงาน เน,นื่องจากไม่พอใจนะครับเรื่องของราคาน้ํามันนะครับมอบส่วนนี้ก็เป็นสาพันธ์รถบรรทุกนะครับประกาศจุดงานอย่างเป็นทางการหลังจากที่เรียกร้องให้รบาลนั้นลดราคาน้ํามันนั้นต่ําลงนะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดโควิด -19 ที่กําลังแพร่ระบ,บาดในสหรัฐอเมริกา ในอังกฤษจอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 เป็นแสนคนและตอนนี้มาตรการเปิดประเทศกำลังเริ่มต้นวันที่1พฤศจิกาย,ยนในสหรัฐอเมริกาในออสเตรเลียฝั่งสาภาพยุโรปทั้งหมดจะเปิดประเทศในวันที่1พฤศจิกาย,ยนในขณะที่องค์การอนามัยโลกยืนยันว่าโควิด -19 ยังอีกยาวในเชิงงานสังเคราะห์นะครับก็คงเห็นเรื่องของมอบที่ออกมาเคลื่อนไหว ตอนนี้นะครับผมเคยสังเคราะห์ในเรื่องนี้ไว้ว่าเป็นเรื่องของการเหมืองนะครับและเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่กําลังเกิดสภาวะราคาน้ำมันที่กําลังพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับราคา,าน้ํามันที่สูงขึ้นก็เป็นสงครามน้ํามันนะซึ่งผมเรียนหุ้นส่วนไปแล้วมันจะเป็นสงครามน้ํามันนะครับในประเทศไทย ความวุ่นวายทางการเมืองก็เกิดขึ้นหลังจากวันที่28 21สิงหา28กันยาและ30ตุลาคมอีกยก17พฤศจิกายนนะครับนั่นหมายความว่านะครับภัยการเมืองจะเข้ามานะคงเห็นแล้วนะครับมอ็อบนะก็เป็นม็อบรบตุกประกาศหยุดงานอย่างเป็นทางการเพื่อทําการประท้วงตะบานให้ลดราคาน้ํามันเหลือ25บาทสิ่งแรกครับเข้อเร้องร้อก็ุงเหมือนเดิมนะฮะเหมือนเดิมก็คือว่า เราขอให้รัฐบาลนะกระทรวงพลังงานตรงึงราคาน้ำมัน B7 นะราคาขายปลีกอยู่ที่2ี่5บาทเป็นระยะเวลาหนึ่งปีในช่วงวิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันนะจนะกว่าสถานการณ์ต่างๆจะคลี่คลายนะนี่ก็เป็นข้อเรียกร้องหลักที่เรายังไม่ได้รับการตอบสนองนะครับเมื่อข้อเรียกร้องไม่ได้รับการตอบสนองแล้วไปมีประเด็นเรื่องมติกรมมอที่ซ้อนกันอยู่สองวันในะระหว่างวันที่5 ตุลาคม2564้าสในมนติกรบมวันนั้นบอกว่าจะยกเลิกน้ำมัน B7 และยกเลิกน้ำมัน b 7แต่จะมาใช้ผลิตภัณฑ์ใหม่คือน้ำมัน B6 ภายในระยเวลาไม่ถึง1 6ววันนะ1 0วันก่ากว่วันที่20แถลงใม่ครับว่าไม่เอาแล้วนะผลิตภัณฑ์ใหม่ B6 กจะเอาเหมือนเดิมเหมือนเดิมก็คือมี ดีเซลพรีเมียมมี B7 จ1 0และ B20 พร้อมกับออกมาสัมภาษณอีกว่าจะตึงราคาอยู่ที่ไม่เกินนะน้วมันดีเซลไม่เกินอยู่30บาทและไม่ได้บอกะโยะเวลานะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ภาคประชาชนนะและผู้ประกอบการขนส่งทั้งประเทศต้องการและอยากเห็นรัฐบาลให้เข้าใจประชาชนว่าตลอดระยะเวลาที่มีวิกฤต โดยเฉพาะไวรัสโควิด2ปีกว่าที่ผ่านมานะครับพี่น้องไประชาชนเดือดร้อนมากนะอยู่ร้อนนอนทุกข์ลำบากแสนเขนนะ็ะเงินทองจะไปรักษายเยียวยาชีวิตก็ไม่มีโรมหายตายจากก็เป็นหมื่นติดเชื้อโควิดก็เป็นแสนเป็นล้านนะครับเพราะนั้นสิ่งเหล่านี้มันจะสะท้อนว่านโยบายของรัฐบาลที่จะสร้างความสุขให้พี่น้องประชาชนทั้งประเทศนะบนความซื่อสัตย์สุจริต และเคร่ยงรมหรือยุทธธรรมมันไม่มีอยู่จริงในความหมายของพวกเราครับมาตรการสิ่งที่เราจะนําเสนอในการแถลงข่าวันนี้นะครับเป็นไฮไลท์มากๆตากเรียนพี่น้องสื่อผลิตทุกท่านนะครับข้อที่1ครับเราจะจัดกิจกรรม t ัรคพาวเวอร์ซีซั่นสองเป็นการรวมตัวของภาคประชาชนและผู้ประกอบการผู้ตรงในรูปแบบใหม ซึ่งมีรถบรรทุกมากกว่าหนึ่งพันคันร่วมกับรถยนต์ส่วนบุคคลในเส้นทางที่กำหนดนะภายในเดืนอนพฤษภาคมสองห้าปีโดยมีแผนตามประชาษรับการลุกหน้าราคา้ํามันลดได้ไหมลดได้นะครับแต่มากไหมก็ไม่มากเพราะว่าลายเงินส่วนนี้ก็จะใช้เป็นภาษีที่สําคัญก็คือว่าปั๊มต่างๆนะในประเทศไทยมีการหัวกันถึงแม้ว่าจะเป็นการเปิดเสรีไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นบางจากไม่ว่าจะเป็นบตท นะครับไม่ว่าจะเป็นคาลเทคนะครับเชลตอนนี้ก็มีปั๊มแล้วก็กำหนดราคาในทิศทางเดียวกันไม่ได้เป็นการแข่งขันทางการตลาดซึ่งหวังว่าจะทำให้ราคาน้ำมันนั้นถูกลงกลับกลายมาเป็นการหัวกันพอมีการหัวกันสิ่งที่ตามมาราคาน้ำมันแพงก็แพงด้วยกันถูกก็ถูกด้วยกันนะครับรัฐบาลโดยเฉพาะบลเษัทระย์ยพยายามจะลดราคาน้ำมันลงแต่คงยาก เพราะอะไรทราบไหมฮะลดได้1 1บาท40ตังค์ก็ยังไงก็ไปถึง25บาทแล้บมอบนี้นะครับก็ยังคง30บาทพูดถึงดีเซลแล้บมอบนี้เป็นบอบการเมืองนะครับสถานการณ์สงครามพลังงานยังคงจะพุ่งต่อไปอย่างต่อเนื่องนะผมบอกวิธีอธิบายการแก้ไขปัญหาแล้วนะครับรัฐบาลก็จะใช้วิธีการอบอกว่าจะไปกู้ยืมเงินมาอีก20 0 0 0ล้านมีข้อเสนอแบบนั้นนะครับขณะเดียวกันก็ขอให้มีการลดคนะ่าดำเนินการ 1.4บาทเนี่ยนะบาท40ตังค์เนี่ยลดภาษีส่วนอื่นรัฐบาลก็ยืนยันจะไม่ลดนะบอกว่ารัฐบาลไม่จ่ายไม่ได้จ่ายภาษีถึง60%หรือ2 4งสีนะค่าเฉลี่ยก็สลับไปมาแล้วแต่ราคาน้ำมันนะครับซึ่งเป็นค่าเดำเนินการนะครับหรือค่าภาษีแต่ก็ตามก็ทำให้ราคาน้ำมันนั้นยังคงพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องและมีโอกาสนะครับจะพุ่งสูงเกิน90าดอลลาร์ต่อบาเรลน,นะครับซึ่งมีโอกาสสูงมาก ขณะนี้เหตุการณ์ที่ผมเรียนไว้ในเชิงงานสังเคราะห์มอบกํบาลังจำมาและเป้าหมายสําคัญคือต้องการล้มรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เรื่องของน้ำมันเป็นคร้ออ้างส่วนหนึ่งในการล้มรัฐบาลตามกําหนดซึ่งฝ่ายโทนี่ นะซึ่งเขาได้พูดไว้บอกว่ารัฐบาลนี้จะไม่ลอดในเดือนธันวาคมถึงเดือนกุมภาพันธ์นะครับพุทธศักราช2565นั่นเองนี่คือเรื่องหาักของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อกับคุณที่แชร์ต่อกับคุณที่เล่าต่อกับคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเทสศักดิ์จีมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ mm